สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนรูปภาพนิ่งนะครับ ให้กลายเป็นภาพ ทรีดี กันนะครับ วิธีการนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับผม ผมส่งลิงก์ไว้ในช่อง description แล้วนะครับ กดคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบที่มุมขวาด้านบนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยทำการเลือกการเข้าสู่ระบบนะครับ ผมเลือกเป็นดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ แล้วก็เลือกอีเมลของเราเลยนะครับผม แล้วเขาก็จะให้เราทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เลือกได้เลยครับนักออกแบบกราฟิกนะฮะ ก็เป็นครูผู้สอนเนี่ยนะครับ ไป ตรงนี้เราเลือกได้เลยนะครับ ไม่มีผลต่อการทำงานของเรานะครับ เขาแค่อยากจะ survey เราเล็กน้อยครับว่าเราเนี่ยนะครับ เป็นใครมาจากไหนนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่า ให้มีการทดลองนะครับ ฟรี สาม วัน แล้วก็ที่เหลือจะจ่ายตังค์นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะฮะ ของผมเนี่ยกดคลิกคำว่าไว้ทีหลังก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในเรื่องของการจ่ายตังค์เนาะ เว็บตัว Meshy นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้อยู่ที่ สองร้อย เหรียญนะครับ หรือว่า สองร้อย เครดิตเนาะนะครับ ต่อเดือนนะครับ หมายถึงว่าพอครบ หนึ่ง เดือนปุ๊บเนี่ยเขาจะรีเซ็ตให้ใหม่เลยนะครับ ก็คือทุกๆวันที่ หนึ่ง ของแต่ละเดือนเนี่ย จะรีเซ็ตให้กลายเป็น สองร้อย เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้หมดแล้วนะครับ ก็จะ ใช้งานต่อไม่ได้แล้วนะฮะ ต้องรอเดือนหน้านะครับ เมื่อเข้ามาหน้าแรกนะครับ จะเจอหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีแถบเมนูให้เราเลือกเนี่ยสี่รูปแบบครับ ก็คือจากข้อความเป็น ทรีดี ครับ จากภาพนิ่ง หรือว่าจากรูปภาพเนี่ยเป็น ทรีดี คืออัปโหลดภาพเข้าไปนะฮะ ปรับเปลี่ยนพื้นผิวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความนะครับ นี่ก็ลองดูเทคนิค สี่ อันในการสร้างนะครับ ข้างล่างก็จะมีตัวของโมเดล ทรีดี นะครับ ที่คนที่ใช้เว็บไซต์เนี่ยนะครับ สร้างตัวของโมเดล ทรีดี เอาไว้ ซึ่งสามารถเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดมาได้เช่นกันนะครับ แต่คลิปนี้ครับเราจะมาลองทำการสร้างเองนะฮะ ผมจะสร้างจากการเอาภาพนิ่งนะครับ ที่เรามีอยู่เนี่ยไปกลายมาเป็นภาพ ทรีดี นะฮะ กดคลิกปุ่มคำว่าเป็นภาพ สามดี หรือ ทรีดี ตัวนี้เลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับผม ก็จะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เมนูขวามือสุดนะครับ ตรงนี้เลยฮะ นี่ รูปภาพนะครับ กดคลิกเพื่ออัปโหลดนะครับ กดคลิกภาพตรงนี้เลยนะครับ รูปภาพนะครับจะมาปรากฏอยู่ที่ด้านขวามือตรงนี้ครับ เป็นตัว preview ครับว่าหน้าตานะครับ ตัวของต้นฉบับเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ เลื่อนเมาส์มาข้างล่างนิดนึงนะครับ เขาก็จะมีการให้เราตั้งค่าต่างๆครับ ตรงนี้ผมขอกดข้ามไปเลยนะครับ ให้เรากดคลิกปุ่มคำว่าสร้างเลยครับ แล้วรอสักครู่ครับ ตัวของ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ จะทำการประมวลผลให้เราครับ ด้านซ้ายมือครับจะปรากฏตัวของสถานะการทำงานอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราลองกดคลิกเมาส์ไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีตัวของโมเดลสามมิติมาให้นะครับ ให้เลือกทั้งหมด สี่ รูปแบบครับ สามารถเอาเมาส์นะครับ แล้วลองไปกดคลิกหมุนดูได้นะครับ ว่าเราชอบโมเดลสามมิติตัวไหนครับ ก่อนที่จะเอามาทำงานต่อไปนะครับ ตรงนี้ผมดูแล้วเนี่ยผมน่าจะชอบตัวนี้ที่สุดนะฮะ ก็กดคลิกนะครับปุ๊บ เลือกโมเดลนะครับ จากนั้นก็ด้านขวามือครับ จะขึ้น pop-up ขึ้นมาให้ครับ คือการยืนยันการสร้างนะครับ สามารถกดแก้ไขก็ได้นะครับ ปรับใหม่ก็ได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งบางเมนูเนี่ยก็จะติดตัวของโปรนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะฮะ อยากเลือกแบบไหนนะครับ Topology ก็เลือกได้ สร้างผิวก็เลือกได้นะครับ ตรงนี้ผม เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ และกดคำว่าสร้างพื้นผิวไว้นะครับ กดคลิกปุ่มยืนยันหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับ ตัวของ เอ ไอ จะทำการประมวลผลอีกนิดนึงครับ คือเขาจะนำตัวของโมเดลสามมิติเมื่อกี้เนี่ยที่มีแค่รูปร่างยังไม่มีสีสันนะครับ เข้ามาแล้วก็เข้ามาสร้างพื้นผิวโดยการเอาพื้นผิวที่เหมือนกับภาพที่เราอัปโหลดเข้าไปครับ มา mapping เข้ากับตัวของโมเดลสามมิติ ตรงนี้อาจต้องใช้เวลาสักครู่นะครับ ในการรอให้ เอ ไอ ทำการประมวลผลครับ เมื่อทำการ mapping สำเร็จแล้วนะครับ เราจะได้รูปโมเดลสามมิติมาแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเอาเมาส์นะครับ กดคลิกนะฮะ แล้วก็ลองดูได้ครับ ลองหมุนดูได้ครับ นี่จะเห็นทุก มุมมองนะครับของน้องเลยนะครับ ตัวมาสคอตตัวนี้นะฮะ สามารถกดคลิกดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ เป็นไฟล์ต่างๆได้ด้วยครับ เป็น เอฟ บี เอ็กซ์ โอ บี เจ จี แอล บี ไฟล์ต่างๆครับ ที่เราสามารถไปทำต่อในโปรแกรม ทรี ดี ต่อได้เลยเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย จะเอาไปใช้ในลักษณะแบบไหนเนาะนะครับ กดคลิกปุ่มดาวน์โหลดนะครับ หรือตรงนี้ครับผม อีกหนึ่งเครื่องมือที่ถือว่าว้าวมากๆสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ คือการกดคำว่า ทำการ rig นะครับตรงนี้เลยหรือ animate ตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมี ขึ้นมาให้ครับ ทำการ rig นะครับ ก็คือทำการใส่กระดูกนั่นเองถูกไหมฮะ เลือกแบบ โมเดลเป็นคนนะครับ หรือสัตว์นะครับ โมเดลผมเป็นคนเนาะแบบนี้ก็กดคลิกถัดไปนะครับ จัดนะครับ หมุนนะครับ ให้เราเรียบร้อยเนาะนี่ผมของผมเนี่ยตรงอยู่แล้วนะครับ ความเบี่ยงเบนนี่นะครับพยายามให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ให้เส้นสีเขียวๆเนี่ยอยู่กึ่งกลางตัวของ character ของเราเนาะครับส่วนสูงนะครับ กดคลิกปุ่มถัดไปนี่เลยนะครับปุ๊บ ตรงนี้นะครับก็มาจัดวางตำแหน่งที่เกี่ยวข้องนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับสีฟ้าคือคางนี่นะครับคางอยู่ตรงนี้นะครับ กึ่งกลางตัวขาหนีบ ขาหนีบ ครับ A ข้อเท้าอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าตัวละครผมเป็นสัตว์นะมันเลยดูแปลกๆนิดนึงเนาะ หัวเข่านะครับจัดได้เลยนะครับ ข้อมืออยู่นี่ ข้อศอก แล้วก็หัวไหล่นะครับนี่ได้ละนะครับเขาก็จะทำการเช็คดูฮะว่า mapping ดูว่า วัตถุไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็กดคลิกปุ่มยืนยันนะครับ แล้วรอสักครู่ครับ เอ ไอ ก็จะทำการประมวลผลอีกหนึ่งรอบนะครับเมื่อทำการประมวลผลเสร็จแล้วครับเราก็จะได้น้องขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยครับผมเห็นไหมฮะ น้องก็สามารถเดินได้ครับนี่ ครับซึ่งเป็นไปตามที่ตัวของ character เนี่ยนะครับเราใส่กระดูกไปเมื่อกี้ฮะหากพร้อมแล้วนะครับอยากจะดาวน์โหลดน้องไปทำงานนะฮะก็กดคลิกปุ่มดาวน์โหลดครับก็มีรูปแบบให้ทั้งหมดสามรูปแบบนะครับ แต่มีข้อแม้อยู่นะครับว่าถ้าเกิดจะดาวน์โหลด การแอนิเมชันแล้วเนี่ยต้องจ่ายเป็นเวอร์ชัน Pro เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ทุกคนแล้วนะครับว่าถ้าอยากจะได้น้องแบบมีแอนิเมชันด้วยเนี่ยก็กดต้องเติม Pro เอานะนะครับหรือจะดาวน์โหลดแค่ที่เป็นไฟล์ สามมิติธรรมดาแล้วไปทำต่อในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยก็แค่เลือกเป็นแบบ ทรี ดี ธรรมดาครับแล้วกดดาวน์โหลดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมื่อดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยนะครับหน้าตาน้องจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็คือน้องที่เราได้ทำการ Export เป็นไฟล์สามมิติมาครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ท่านใดดูคลิปจบแล้วสามารถติดตามอาร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับโดยการพิมพ์คำว่าครูอาร์มในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ ขอบคุณมากครับผม